ครับ สวัสดีครับ ก็ มาพูดเรื่องของบุญกันอีกสักคลิปหนึ่ง จริงเหรอ ทำบุญด้วยเงินจำนวนมากได้บุญมาก ครับ หลายคนในตอนนี้ยังไม่เข้าใจ และเข้าใจกันผิดๆว่าต้องทำบุญด้วยทรัพย์สินเงินทองเยอะๆ จึงจะได้บุญมาก ซึ่งในเรื่องนี้นั้นไม่ตรงกับความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย ในการทำบุญด้วยทรัพย์สินเงินทองนั้น ไม่ใช่ประเด็นสำคัญว่าจะได้บุญมาก ตามค่าของเงิน ครับเพราะบางครั้งการทำบุญ เป็นล้านบาท อาจจะได้บุญน้อยกว่าบาทเดียวเสียด้วยซ้ำดังนั้น ในเรื่องของมูลค่า ของทรัพย์สิน ทำบุญนั้นในบางครั้ง เราไม่อาจ สามารถที่จะวัดถึงผลของอานิสงส์ได้ การทำทานให้ได้บุญ มากนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ได้มีองค์ประกอบอยู่3ประการคือ 1. วัตถุบริสุทธิ์ คือสิ่งของที่ให้ทานนั้น ได้มาด้วยความสุจริต ถูกต้อง หามาจากแรงงานหยาดเหงื่อของตน มิได้เบียดเบียนทุจริต ของใครมา 2. คือเจตนาบริสุทธิ์ คือมีจิตตั้งมั่นเลื่อมใสศรัทธา ที่จะทำอย่างแท้จริง ไม่ได้หวังผลตอบแทน หรือไม่มีเจตนาแอบแฝงผลประโยชน์ และเมื่อให้แล้ว ก็ไม่เสียดายภายหลังนั่นเอง 3. บุคคลบริสุทธิ์ คือ ผู้รับเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ มีคุณธรรมสูง เช่นทำบุญกับคน ไม่มีศีล ย่อมได้บุญน้อยกว่า ทำบุญกับคนมีศีลห้าที่เรียกกันว่าเนื้อนาบุญที่ดี อย่างเช่น ทำบุญกับพระสงฆ์ที่ถือศีล227ข้อ ซึ่งเป็นสมมุติสงฆ์นั้น ได้บุญไม่เท่ากับ พระอริยสงฆ์แน่นอน มันเป็นระดับขึ้นอยู่กับผู้รับนั้นมีคุณธรรมสูงเท่าใดนั่นเอง ผู้ที่ให้ทานด้วยทรัพย์ แม้เป็นจำนวนน้อย แต่มีความตั้งใจ มีความเลื่อมใสศรัทธาเต็มเปี่ยม และได้ให้ทานกับคน ที่มีเนื้อนาบุญสูง ก็อาจได้บุญมากกว่า ผู้ที่ทำด้วยทรัพย์มาก แต่มีความเลื่อมใสศรัทธาน้อย และถ้าให้กับคน ที่มีเนื้อนาบุญต่ำ ยิ่งน้อยกว่าเป็นร้อยๆเท่าก็ได้ มีตัวอย่างเรื่องเล่ากันมานานแล้ว แต่อธิบายเรื่องของอานิสงส์ผลบุญ ได้ดีคือ ในสมัยร.5 มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยายแฟง เป็นแม่เล้าเจ้าของซ่อง แกมีรายได้มาจากการขายตัวของหญิงงามในสังกัดของแก ในแต่ละวันยายแฟง ไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นเลย เขาหากินบนความทุกข์ความยากของคนอื่น อาชีพแม่เล้า ทำให้แกร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทอง มากขึ้นทุกวันทุกวัน จนใครๆก็ต่างนับถือแก พากันขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆนั่นเอง เมื่ออายุของแกมากขึ้นใกล้จะตายยายแฟง แกกลัวจะตกนรก เพราะทั้งชีวิตของแกได้สร้างแต่กรรมที่ไม่ดี ไปเบียดเบียนผู้อื่น และประกอบอาชีพที่เป็นบาปนั่นเอง ยายแฟงจึงคิดอยากทำบุญ ใหญ่ๆสักครั้งหนึ่ง เพื่อว่าบุญนี้จะช่วยลบล้างบาปกรรม ที่แก ได้สร้างไว้ จึงได้บริจาคเงินจำนวนมาก จนแทบจะหมดตัวและได้สร้างวัดชื่อ วัดใหม่ยายแฟง หรือ วัดคณิกาผล ที่เรียกกันในเวลาต่อมา ซึ่งตั้งอยู่บริเวณป้อมปราบศัตรูพ่ายกทม. ในวันฉลอง วัดใหม่ยายแฟง แกมีโอกาสสำคัญในชีวิต ได้ไปนิมนต์พระมาแสดงธรรมเทศนา ซึ่งก็คือ ท่านสมเด็จพุทธจารย์โต โตพรหมรังสี ท่านก็รับนิมนต์ไปเทศนา แสดงอานิสงส์ของการสร้างวัด ธรรมเทศนาของสมเด็จพุทธจารย์โตตอนหนึ่งในวันนั้นมีว่า ยายแฟง สร้างวัดครั้งนี้ ได้ผลอานิสงส์บกพร่อง ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเงินที่สร้างวัดนี้ เป็นเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคนอื่น ที่ไม่ชอบด้วยธรรม ถ้าเปรียบอานิสงส์นี้ด้วยเงิน1 บาท ยายแฟงก็ได้ไม่เต็มบาท จะได้สักสลึงเฟี้ยงเท่านั้น นี่ว่าอย่างเกรงใจแล้วนะ นี่เป็นคำเทศนาของสมเด็จพุทธจารย์โต จริงหรือครับทำบุญด้วยเงินจำนวนมากได้บุญมาก ครับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องบุญและอานิสงส์ว่า การทำด้วยศรัทธาจริงๆแม้ จะเป็นทรัพย์จำนวนน้อย ไม่มากมายก่ายกองแต่บริสุทธิ์ผุดผ่องก็ถือว่าอานิสงส์มาก ครับ หากถูกใจอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องของเราแก้วมณีโชติ ครับหากผิดพลาดประการใด ก็ให้อภัยกันมาณในที่นี้ด้วย ครับขอบคุณสวัสดีอย่าลืมกดติดตามนะครับ